มีปากกาเก่าที่เป็นระบบกดแบบนี้อย่าทิ้งนำสปริงไปผูกตะกร้อตกปลาแบบทุ่นลอยและแบบตกหน้าดินสวยๆเท่ๆแบบนี้ได้นะครับไปดูคลิปที่หนึ่งรูปแบบที่สี่ตะกร้อเบ็ดสี่ตากันเลยครับ รูปแบบที่สี่เบ็ดสี่ตัวนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเอา สปริงปากกาเราออกนะครับ ปากการุ่นนี้จะต้องหมุนออกอย่างนี้นะครับ เราได้สปริงแล้วนะครับ ต่อมาเราก็มาตัดเอาส่วนนี้ของเรานะครับส่วนที่ไม่มีหมึกนะครับ ส่วนนี้เราทิ้งไปนะครับถ้าส่วนนี้ของปากกาเรามันสั้นนะครับให้เราใช้ คัตเตอร์บัตนะครับหรือไม้ปั่นหูนะครับตัดออกแบบนี้ เราก็จะได้เหมือนกันครับอย่างเงี้ย นะครับ ที่ผมตัดตัวนี้ออกมาเผื่อว่าใครไม่มีแบบนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าสปริงปากกานี้จะใหญ่กว่าสปริงไฟแช็กที่เราเคยทำมา ในคลิปหนึ่งคลิปสองคลิปสามนะครับ ถ้าใครยังไม่ไปดูก็ลองเข้าไปดูนะครับคลิปหนึ่งเบ็ดหนึ่งตาคลิปสองเบ็ดสองตาคลิปสามเบ็ดสามตาส่วนนี้คลิปสี่นะครับ ต่อมาเราก็ตัดสาย พี อี ยี่สิบปอนด์ของเราหรือสายไนลอนดำของเรามา สามเส้นนะครับ เส้นที่หนึ่ง แปดสิบเซนติเมตรเส้นที่สอง แปดสิบเซนติเมตร เส้นที่สาม หกสิบเซนติเมตรนะครับ เข้าใจง่ายๆคือ อ่าสองเส้นนั้นตัดแปดสิบเซนติเมตรและอีกหนึ่งเส้นนั้น ตัดหกสิบเซนติเมตร โดยประมาณนะครับผมต่อมาเราก็ โค้งเส้นหกสิบเซนติเมตรก่อนนะครับ ปลายชนปลายแบบนี้นะครับแล้วก็โค้ง บีบแหลมๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ ส่วนเส้นแปดสิบสองเส้นนี้นะครับเราก็ทำคล้ายๆกัน แต่เราจะให้ปลายนี้มาอยู่ที่หกสิบนะครับ ให้เท่ากับ ของเส้นหกสิบนะครับ แล้วก็โค้งเท่ากันนะครับ ก็ปล่อยยาวไปนะครับส่วนยาวเกินไปนั้นก็ปล่อยยาวให้เกินไปนะครับ ทำเหมือนกันนะครับเส้นที่สามก็ จับปลายมาที่หกสิบ นะครับ แล้วก็โค้งมาให้เท่ากันนะครับ ที่เหลือก็ปล่อยยาวไปนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ เราจะนำสายเอ็นของเรา มานะครับมาช่วยสอด โดยการที่เรานั้นจะสอดลูกปัดของเราเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยสปริง ปากกาของเรานะครับ แล้วก็ตามด้วยลูกปัด นะครับ แล้วก็ มาคล้องใส่ตรงนี้ นะครับ แล้วเราก็สอดย้อนกลับไปนะครับ ก็สอดให้เป็นแบบนี้นะครับคือสอดสายเอ็นเข้ามา แล้วก็มาคล้องตรงโค้ง สายเราแล้วก็ย้อนกลับไปนะครับ เพื่อเราจะดึงนี้เข้านะครับนี่ครับ ร้อยเข้ามาเพื่อเราจะร้อยนะครับ แล้วเราก็เอาสายเอ็นออกไปนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็ใส่ ลูกหมุนของเรานะครับ ลูกสอดเข้าไป สอดเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ลูกหมุนของเราสอดเข้า ตรงนี้ทีหนึ่ง เราก็ดึงให้แน่นแบบนี้นะครับ เราก็ลูดมา ส่วนตัวนี้ให้เราไว้แบบนี้ก่อนนะครับ เราก็ลูด มาให้ชนแบบนี้นะครับแล้วเราก็ มามัดตรงนี้นะครับ หรือว่าผูกปมไว้ตรงนี้นะครับ ให้ดันสปริงเราไว้นะครับ เราก็ค่อยๆลูดเข้าไปนะครับให้มันชน นี่ครับ เดี๋ยวเราก็ ดูตัวนี้เรามานะครับ มันก็จะเป็นทรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกเส้นที่ยาวที่สุดนะครับ คือเราจะมีเส้นยาวอยู่สองเส้นนะครับเลือกมาเส้นใดเส้นหนึ่ง ครับ เลือกมาหนึ่งเส้น มาผูกตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อจะผูกรวบทุกเส้นของเรานั้นให้มันแน่นอยู่ตรงนี้นะครับ สักสามรอบนะครับ เมื่อเราผูกได้แบบนี้แล้วนะครับเส้นยาวเส้นนี้เราจะแยก ดึงออกไปแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วเราจะจับเส้นสั้นของเรามาสามเส้นนะครับ ส่วนเส้นสั้นหนึ่งเส้นกับเส้นยาวหนึ่งเส้นเราจะเอาไว้แบบนี้นะครับ หรือเราจะ เพื่อไม่ให้หลงเราก็ผูกคล้องอะไรไว้ก็ได้นะครับ โอเคตรงนี้ไม่ยุ่งเกี่ยวกันแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาเริ่มทำแฉก ที่หนึ่งนะครับโดยจับเส้นสั้น ที่เราแยกออกมาสามเส้นเนี่ยครับมาหนึ่งเส้นก่อนนะครับเป็นแฉกที่หนึ่งที่เราจะทำนะครับ แล้วเราก็นำท่อ ไส้ปากกาของเรานี้นะครับหรือว่าท่อ ไม้ปั่นหูก็ได้นะครับ วิธีการทำนะครับ เส้นสั้นที่เราดึงมานี้ใช่ไหมครับเราจะแนบ แนบแบบนี้ นะครับกับท่อนะครับ เมื่อเราแนบได้แบบนี้แล้วเราจะพันตรงนี้นะครับ เราจะใช้เส้นยาวตัวนี้ ตัวที่เราผูก ปมไว้ตอนแรกครับ พันนะครับยี่สิบรอบนะครับ สอง สามเก้า สิบ สิบเอ็ด พันให้เรียงๆไปแบบนี้นะครับสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เมื่อเราได้ยี่สิบรอบแล้วนะครับเราก็จะสอด ตัวที่เราพันนี้ กลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตามรูปากกา ไส้ปากกาของเรานะครับ สอดให้มันทะลุมาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะดึงแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ดึงท่อปากกานี้ออกนะครับ ดึงออกไปเลยวางไว้ก่อนนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะดึงตรงปลายนี้นะครับ ปลายที่เราสอดกลับสุดๆเนี่ย คือก็คือลูดเกลียวนี้ออกมาตาม สายนี้ก่อนนะครับ ลูดออกมาแบบนี้ก่อนนะครับแล้วเราก็ดึงตัวนี้เข้าไปนะครับ ดึงเส้นเนี้ย เส้นที่เราพันแล้วเราสอดกลับมานี้นะครับ เราก็ดึงเข้าไป ก็ลูดไปด้วยแล้วก็ดึงเข้าไปด้วยนะครับ นี่นะครับ เราก็ดึงแบบนี้นะครับทั้งเส้นที่เราเส้นนี้นะครับเราก็ดึงให้แน่นนะครับเป็นแบบนี้ เมื่อเราได้แฉกที่หนึ่งแล้วนะครับ เส้นที่เราพันนี้เรายังจับไว้อยู่นะครับแล้วเราก็มาทำแฉกที่สองเหมือนกันนะครับ ทาบไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือทาบให้มันทับกับแฉกนี้ไปเลยนะครับทาบแบบนี้เลย ยี่สิบรอบเท่ากันนะครับเพื่อเรานั้นจะได้แฉกเท่ากันนะครับ ถ้าใครอยากได้ยาวมากๆก็ยี่สิบห้ารอบนะครับแต่ต้องให้สายนี้ ที่จะใช้พันนี้ยาวออกไปนะครับไม่งั้นจะหมดก่อน สิบหก สิบ เจ็ด สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบนะครับผมก็อาจจะ ตัดย่อๆหน่อยนะครับคือ แค่จะทำให้รู้ว่าทำเหมือนกันนะครับ แล้วก็สอดเส้นนี้เข้าไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ สอดให้ทะลุฝั่งนี้นะครับ พอทะลุฝั่งนี้แล้วมือเราก็หยิบไว้ อย่างนี้นะครับเราก็ลูด ลูดท่อออกนะครับ นี้นะครับ พอเราหยิบไว้แบบนี้แล้วเราก็ดึงลูด ให้มันยืดๆมาตามเส้น นี้เหมือนเดิมนะครับ ลูดแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ดึง เข้าไปนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ ส่วนจุดที่ผมอยากจะให้ดูแค่ว่า อ่าเป็นจุดที่มันบรรจบกันนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมก็อาจจะแบบ ย่นย่อๆไปนะครับเพื่อคลิปจะไม่ยืดเยื้อ นี่ครับ แล้วเราก็ดึงเข้ามาให้มันบรรจบกันแบบนี้นะครับ นะครับ ส่วนสองเส้นที่เรามัดกับไขควงไว้ก็ให้มันอยู่แบบนี้นะครับ แฉกที่สามของเรานะครับ แฉกที่สามนี้ผมจะตัดท่อให้สั้นลงนิดนึงนะครับ เพราะว่าสายที่เราพันมันเริ่มสั้นแล้วนะครับแต่เราก็จะพันให้มันได้ยี่สิบรอบเหมือนเดิมนะครับ โดยการวางท่อไว้แบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็พัน จะพันชิดๆกันนะครับ สิบเก้า ยี่สิบ เราก็สอดย้อนกลับมาเหมือนเดิมนะครับ เราก็ดึงท่อเราออก แล้วก็ลูด เสียงเครื่องตัดหญ้าก็มาแล้ว เหมือนปลากินเบ็ดตอนที่เรากำลังนั่งกินข้าวอะครับ ตอนที่ไม่ถ่ายคลิปก็ไม่มีเสียงอะไร <laughs> พอถ่ายคลิปปุ๊บมาเลย เราก็รูดเหมือนเดิมนะครับ รูดเข้ามา เดี๋ยวผมจะ ตัดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วจะพัก เดี๋ยวค่อยว่ากันอีก ให้เขาตัดหญ้าเสร็จก่อน นี่ครับ เราก็รูดเข้ามา เราก็ตัดเส้นที่เราพันมาเรื่อยๆนี้ครับ ตัดออกเลยนะครับ แล้วก็ไฟแช็กลนไว้ แล้วเราก็จะได้สามแฉกแบบนี้นะครับ ต่อมา เราก็ใส่ลูกปัดของเราทั้งสองลูกเลยนะครับ ไม่ต้องผูกอะไรตรงนี้ละ นะๆที่ดูคลิปก่อนๆก็อาจจะเข้าใจแล้วนะครับ แต่ดูคลิปให้จบนะครับ ฝากอ่านข้อคิดท้ายคลิปด้วยนะครับ หรือถ้าเข้าใจคิดว่าเข้าใจแล้วก็เลื่อนไปอ่านข้อคิดท้ายคลิปให้หน่อยนะครับผม เมื่อเราใส่ลูกปัดทั้งสองลูก แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ นำสปริงตะกร้อของเรามาวัดนะครับ โดยการให้ลูกปัดตัวนี้นะครับ ชน ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ ให้ปลายสปริงของเรานั้นอยู่กึ่งกลางลูกปัด แล้วก็อยู่กึ่งกลางลูกปัดตัวล่างด้วยนะครับ แล้วเราก็จิกไว้ นะครับ จิกไว้ตรงนี้แล้วเราก็ผูกนะครับ สามรอบนะครับ เมื่อเราผูกได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็มาใส่สปริงของเรานะครับ ด้วยการใช้ไขควงแบนหรือว่าไขควงเช็คไฟนะครับ จิก กดตรงนี้นะครับ ให้ปากสปริงเราอ้าแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ ใส่แบบนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ไล่ แล้วเราก็หมุนหมุนหมุนไปนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ สปริงของเราก็จะหลุดออกมาตรงนี้นะครับ ต่อมาเราก็ ตัดเส้นสั้นของเรานี้ออกนะครับ เมื่อเราใส่สปริงตะกร้อของเราเข้าไปแล้วนะครับลูกปัดตัวนี้มันก็จะมาบีบ กับลูกปัดตัวบนนะครับ มันก็จะทำให้ สามแฉกของเรานี้ตั้งอยู่แบบนี้นะครับ บางทีปลาดึงมันงอลงไปมันก็ดัดขึ้นได้นะครับตัวนี้ แล้วเราก็ผูกตาเบ็ดของเราใส่เข้าไปนะครับ วิธีผูกตาเบ็ดนะครับ ผมก็จะใช้เบ็ด ชินุตูดแบนนะครับหรือเบ็ดจินุหรือเบ็ดชินุแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ผมจะผูกอยู่ที่ กึ่งกลางตะกร้อแบบนี้นะครับ และเวลาผูกเสร็จดึงลงไปมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวล่างนี้นะครับจะผูกประมาณสิบเซนติเมตรดึงลงไปมันก็จะอยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เซนติเมตรนะครับผม เดี๋ยวผมจะผูกให้ นานะที่เข้ามาดูคลิปนี้คลิปเดียวหรือว่านานะมือใหม่ดูหนึ่งตัวนะครับ กึ่งกลางตะกร้อ งอสายนี้เราเข้าไป เดี๋ยวพันเสร็จ ตาเบ็ดนี้เจ็ดรอบนะครับ ห้า หก เจ็ดนะครับ อย่าพยายามให้เชือกของเรานี้อยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้อยู่ตรงหน้าเบ็ดแบบนี้นะครับเราก็หยิบไว้ แล้วเราก็สอดเข้ารูนี้นะครับ แล้วเราก็ดึงตรงทางตูดนี้นะครับ ดึงมา เมื่อเราดึงมานี่ครับแล้วก็ดึงให้แน่น แล้วก็กดลงไปถึงตูดแบนเลยนะครับ เราก็จะได้แบบนี้ ครับเมื่อผูกเสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ การใช้ตะกร้อตัวนี้นะครับอยากจะให้ใช้กับหมายโล่งๆหน่อยนะครับเพราะเบ็ดสามตาใช่ไหมครับ หรือใช้กับทุ่นลอยนะครับ คือปกติถ้าเราซื้อตะกร้อตกปลามาเราก็จะได้เบ็ดประมาณนี้อยู่แล้วนะครับสี่ตา ก็คือมีเบ็ด สามตาอยู่ข้างบนนะครับและหนึ่งตาอยู่ข้างล่างนะครับ สวยงามครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามชมคลิปนี้ก็อย่าลืมอ่านข้อคิดดีๆท้ายคลิปสวัสดีครับผม